อย่างนี้เหรอ
อ่ะ ไลฟ์สวัสดีฮะ
<laughs> มาแล้ว อันนี้วันนั้นเราใช้อะไร นี่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวนอน
เออ สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้ปิดลงยังไง เออ ก็กดเลยที่นี่ อ๋อ <laughs> อันนี้เป็นไลฟ์สด Thee Danesan ทักทายสวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะ
<laughs> ตอนนี้เราอยู่ อุ๊ย เราอยู่ไหนอะตกลงอะ เหมือนจะ ใกล้ๆโคราชแล้วล่ะค่ะทุกคนค่ะ
เขา
พอดีเรามา
ชลบุรีเอ้ยสระบุรี
ไม่ใช่ แถวสระบุรีมันโคราชกัน เดี๋ยวรอช่วงแบบพักรถให้พี่ธีเขาทานข้าว หาอะไรทาน มีทานไอศกรีม ทานอาหารรองท้องก่อนนะคะ อันนี้เป็นไลฟ์สด
อ่ะ
<laughs> ลืมเอาขาตั้งกล้องมา ทักทายวันหยุดยาวนะคะทุกคน เออ ไม่จะวางตรงไหนอะ ลืมเอาขาในไอ้นี่มา เพราะว่าหนูต้องทานเลยลูก เนี่ยต้องทานใช่ไหม แล้วเราจะวางยังไง เราไม่มีขาตั้ง สวัสดีทักทายทุกคนนะคะ
อืม
ฮะ ไม่เอาเหรอ ไม่เอาละ
ไม่ อืม
ไม่รู้จะวางยังไง
อืมร้องเพลงดีกว่า
อ๋อ ไม่เวลาไม่มีขาตั้งกล้องมันเป็นอย่างนี้เองเนาะ <laughs> เดี๋ยวนะคะทุกคน โอ้ย อ่ะ ยื่นหน้าเขาก็ได้ <laughs>
อืม
สวัสดีวันหยุดยาวนะคะทุกคนนะ พาพิธีมาต่างจังหวัดนะคะ นี่ก็ทางแบบเบรกพักรถกัน เราก็ อ้าว แบตเตอรี่อ่อนอยู่แล้ว ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าเราจะซื้อกาแฟหรือเปล่าเนาะ พูดถึง ตอนนี้มันก็กี่โมงแล้วอะ ถ้าเกิดว่าดื่มกาแฟตอนนี้ไม่ คืนนี้ไม่น่าจะหลับมั้ง
ก็ดีนะครับจะได้ไม่ต้องหลับบนรถ
นะ ทานมาทักทาย
กินแทนหนูได้ไหมครับไม่ไหวแล้ว
ได้ พี่ธีคุย พี่ธีจะทานอะไรต่อ
น้ำเปล่า
น้ำเปล่า อ่ะ แล้วเมื่อกี้ไม่ซื้อเซเว่น ในรถมี หรือเปล่า ทิชชู่ไม่ได้มา
อ๋อลืมไป
อ่ะ จะเอาอะไร จะทาน
จะกิน
เอาหยิบเลยแม่หยิบมาให้ ไลฟ์สดตั้ง10 นาทีแล้ว <chuckles>
โหมีอุตสาหานิชีเนาะ
หือ
อ๋อได้ละ
ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา คือไม่ได้อยู่ ใกล้ๆจะ แถวไอ้มาทางโคราชน่ะค่ะทุกคน เราก็ลืมดูเนาะ รู้แต่ว่าขับรถมาเรื่อยๆ คือติดไหมก็ไม่ค่อยติดอะค่ะ รถมัน ก็มีเยอะแต่ว่ามันก็คล่องตัวดีค่ะ มันเรื่อยๆมา ไม่ได้แบบถึงกับขั้นแบบว่าติดแล้วก็แบบแช่ขนาดนั้น ซึ่งเราก็แบบมาล่วงหน้าหลายวันค่ะ เราไม่ได้มาตรงกับวันที่คนส่วนมากเขาเดินทางกันน่ะค่ะ ก็แบบล่วงหน้าเลย เพราะว่า ยาวแล้วค่ะ หยุดยาว <chuckles> 11 วันค่ะ ยาว ก็เหมือนเดิมค่ะ เราก็มาโซนทางอีสาน เราจะไม่ได้ไปที่อื่นค่ะ ไปเที่ยวต่างประเทศก็ไม่ได้ไป ก็เนี่ยค่ะ วันหยุดยาวก็ออกอีสานกันน่ะค่ะ ยาแต่แบบ
จับมาแค่สองจังหวัด
ก็แบบ เนี่ย อะไรก็
เราจะไปตันจังหวัดไหนไปแค่สองจังหวัด
โคราช หนองคาย อะไรอย่างเงี้ยค่ะไป
ฮะ ส่วนมากจะหนองคาย
แต่มันก็ดีหน่อยที่เราหยุดล่วงหน้าค่ะทุกคนค่ะ แบบว่าไม่ได้แบบต้องไปออกัน ต้องแบบเดินทางวันที่ 30 31 อะไรอย่างเงี้ย ที่แบบคนส่วนใหญ่เขาเดินทางกัน แต่ว่าคือเราก็ล่วงหน้ามาหลายวันเลยค่ะ ถามว่ารถเยอะ มันก็รถเยอะเป็นปกตินะ เวลาถ้าเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์อะ มันรถเยอะอยู่แล้วนะพูดถึงอะ มันก็เป็นปกติแต่ถ้าแบบว่าไปชนกันกับวันเทศกาลแบบช่วงแบบหยุดยาว
วันนี้วันเสาร์
อย่างเงี้ย อันนั้นรถติดแน่นอนเนาะลูกเนาะ ติดหนัก ก็เลยมา เอ๊ะ วันนี้วันเสาร์ วันนี้วันเสาร์ วันเสาร์ก็รถเยอะ เพราะว่าซึ่งปกติมันก็เป็นธรรมดาอยู่แล้วนะ วันเสาร์คนก็แบบว่า กรณีคนที่เดินทางต่างจังหวัดนะมันก็เยอะ อย่างเงี้ย ตอนแรกคิดอยู่ว่าจะ มันเวลามันไม่ได้แล้ว มันกาแฟไม่ได้แล้ว ไม่กล้ากินกาแฟแล้ว กลัวคืนนี้แบบนอนไม่หลับ อากาศเย็นอะ ลมเย็นอะทุกคน ดูดิลมแต่ว่านะ นี่ด้านหลังลม เสียงลมอะค่ะ อุ๊ย ลมหนาว เข้าแบบว่าโคราชนี่ลมหนาวไม่ต้องพูดถึง อร่อยไหมคะ หิวไหม เอาอะไรอีกไหมลูก ทานอะไรอีกไหม
แต่ว่าตอนหนูไปโคราชครั้งที่แล้ว
ทำไมอะ
เตะบอล
อ๋อ แล้วนี่เอารองเท้าเตะบอลมาหรือเปล่า อ๋อ อยู่ในรถมีอยู่แล้ว
รองเท้าแตะได้ฮะ
อืม
แค่รองเท้าแตะเพื่อนหนูก็ไม่รอดแล้วฮะ
โอ้โฮ เฮ้ยเก๋าอะ
ทั้งเตะโดน
เจ๋งอะ
ทั้งเตะโดนจุดรับกรรมการ
คือแบบว่าเวลาไปไหนคือในรถเนี่ยจะต้องมีรองเท้าเตะบอลน่ะไปด้วยแต่คราวเนี้ย ไม่ใส่ไงไม่หรอกวันนั้นพี่ธีไม่ใส่รองเท้าเตะบอลพี่ธีนิ้วนี่เลยนะ เล็บหรือเปล่า
นิ้ว
เล็บแตกเลยหรือเปล่า
นิ้ว นิ้ว
ฮะ
นิ้ว
อะไรนะ
นิ้ว
คืออะไร
นิ้ว
อ๋อนิ้วเหรอ บอกว่า คือมันต้อง save เท้าไงถ้าใส่รองเท้าฟุตบอลน่ะมันก็ save ได้ดีแต่ถ้าเราไม่ใส่อะมันก็เป็นอันตรายไงพูดถึงอะ เออแล้ววันนั้นที่บอกว่ามัน เท่าไรช้ำเหรอ
ปวดข้อเท้าเอ้ยปว
ปวดเออปวดข้อเท้าอืม
ดตรงข้อเท้านิ้วโป้งอะ
อา โอ๊ย
แต่
หรือเราน่าจะถือขาตั้งกล้องลงมาด้วยเนาะ มาทักทายทุกคน <chuckles>
ตอนนั้นหนูเตะโดนหน้าก็ โดนหน้าโกหลายรอบเลย
อืม เริ่มแล้วค่ะเริ่มเป็นบรรยากาศแบบว่าต่างจังหวัดเงี้ยก็จะเป็น อร่อยไหม เห็นป้อนมีเลย ป้อนได้ไหม
หยิบเอาอะ อ่ะ
ไม่ได้กัดไม้ อะ <chuckles>
เหลือน้อยอ่ะ
อ้อนลูกชาย ไม้หมด
หมดแล้ว
อืม ไลฟ์10 นาทีพอนะแล้วก็ไป
อ้าวมีไม่กินกาแฟเหรอ
ก็ดูเวลาแล้วไม่น่าจะได้อะหรือยังไงดี มันเวลามันเลยแล้วอะมันเย็นแล้วอะ คือกาแฟนี่ต้องช่วงแบบก่อนบ่าย 3อันนี้ได้ ถ้าหลังจากนั้นโอ้โฮยาวเลยค่ะทุกคน คนก็แบบ เป็นปกติของศุกร์เสาร์นะคนก็เดินทางเยอะ โอ๊ย นี่อยู่ปั๊มไหนก็ไม่รู้คือ สะดวกตรงไหนเจอตรงไหนว่างแล้วก็เข้าอะไรอย่างงี้อะไรอีกไหมลูก
อืม
เอาอีกไหม กำลังดู
อ๋ออยากได้น้ำเปล่า
น้ำเปล่าน้ำในรถนี่ น้ำเปล่า
เขาดีกว่า
อยากได้ขนมอะไรไหม เดี๋ยว10 นาทีแม่พาไปใกล้แล้วจ้ะ
เดี๋ยวเขาถอยเดี๋ยวก่อนนะขอไปดูก่อนว่ามีน้ำเปล่าไหม
นะคะทุกคน นะคะ ที่ไหนลูก
นี่
ลืมค่ะตั้งกล้องอยู่ในรถค่ะทุกคน <chuckles> แม่ลูกแดด อะไรครับ เมื่อกี้ก็ไม่ซื้อ อืม นี่ค่ะ เวลาหยุดยาวอยู่แล้ว
น้ำเปล่า
แล้วก็พี่
น้ำเปล่าไม่มี
พาพี่ธีออกต่างจังหวัดในรถมีนี่ครับ
มันไม่เย็น
เนี่ยก็เดี๋ยวก็จะถึงที่แล้วเงี้ย
ไม่เป็นไรครับบนรถก็กินได้
ถ้างั้นก็ต้องไปที่นู่นอีกทีหนึ่งที่ร้านอีกทีหนึ่ง
ไม่เอาอะ
คิวเยอะ หรือจะเอาน้ำส้ม น้ำส้มเนี้ย เอาไหม เดี๋ยวมีพาไปซื้อเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นั่งคุย
รอไลฟ์เสร็จก่อน
ใช่10 นาที อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมาทักทายทุกๆวันคือว่างว่างก็จะมาทักทายกันเลยค่ะอย่างเงี้ย
นั่งดีกว่า
นะ แดด สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> โอเค มาทักทายกัน10 นาทีเอาไว้ให้พี่ๆ FC เข้ามาดูย้อนหลังเนาะเออนะ ก็เดี๋ยว นี่ค่ะ มาทักทายกันเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เรากำลังไปที่โคราชนะคะ อากาศเย็น อากาศเย็นมากอะลมแรง นะไป เดี๋ยวแม่ไปดูน้ำส้มให้ ไปเดี๋ยวเจอกันนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
<chuckles> อ่ะหัวชนกันหน่อย ไหนกดมา
กากบาท
โอเคสิ้นสุด
สิ้นสุด